โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
เด้อเด้อกินอุปซิวเด้อได้ผลแล้วเด้อปลาซิวนี่เด้อได้ผลแล้วเด้อ
ปลาลงตอนลงดี นะ ได้พ้นนะ พี่
นี่แหละลูกหลานมาช่วยกันนี่
ตอนดีที่ไปเฮ็ดบางเดือนก่อนพี่น้อง
ก็ปลาพูดนี่
พี่ ตัวบ่ทันเดือกป้าดอีพออีแม่พี่
ก่อยปลาซิวก่อยปลาซิว
เด้เนาะ
ก้อยก้อยก้อย
ซิวเด้อก่อยปลาซิวเด้อบัดนี้เด้อ
เบิ่งปลาดุก ปลาดุก
ปลาคอ
ตัวนี้ปลาคอ โอ้ย
ปลาขาว
อันนี้ปลาขาวกับปลาห้อยปลากวางอืม น่ะ
ซื้อกาแฟมาอยู่ไหม
โอ้
ในในท้องเกี่ยววัดเอา
ก็มี
โอ้สื่อได้
มันมันเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยกันเด้อนี่มาซอยกันซอยกัน
เรามาขอเราบ่แวะเรา
มีแต่ปลาซิวอ่อยต่อยซ้ำสีเก็บซ้ำสีเลือก
ก้อย
ซ้ำสี
ก้อยเด้อ
ก้อยแน่อู้แน่
โอ้ยนั่นนี่นะก็ไปตัดต่อ
พี่
เฮ้ยเบิ่งเนี่ย เงียบแต่คนนะเฮ้ยถูกแรงครับ
<laughs> นักป่า
นั่งหัว
นักป่าจนสินขาด
นักปลาแห้งสูงขาด
<laughs> ทรงขาด นักป่าแห้งจะส่งขาดแบกป่ามา
หรือว่าจิตอยู่ข้างเหือน
ได้พ้นแดวได้พ้นแดวมาซอยกันเดือกอ้าว
เฮ็ดเขาว่า
พี่ เอื้อยใหญ่เพิ่นก็นั่ง เก็บเศษออก
เด้อเด้อสิทางก็ได้ทางก็ได้
ขี้เหงื่อก็ไล่ปลาก็ไล่พี่
ก็ได้ดี
โอ้ สมประจอมเด้อสมประจอมใครอยากเฮ็ดสมประจอมคือเรียนมียายแจมเว้ย
อืม
ย่ามหน้าแน่นี่ เพิ่นเฮ็ดสมประจอมมาให้ดูให้ด้านได้เหาะ
ดิ้วแวบแวบมาโดดนะ
เออเดี๋ยวแรกๆไอ้เบกหาป้าท่านนี่แหละทางหน้าพ่อพันนี่ได้โดด
มาท่านนี่แหละก่อน
เออ
เขาว่า
แต่มันย่านลูกย่านร้านบ่ได้กิน
เพราะว่ามีแต่หน้าไอ้แม่อะไรมีปลาซิวแค่นะ
ใส่บาตรใส่บาตรแบบจุอันนั้นอุทิศให้เรานำแน่
เพราะว่าสิบ่เฮ็ดให้ข่อยขี้ขลาดเนาะว่าสิได้ลงไปคิดไปคิดมาโอ๊ย
ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้อื่นแล้วก็ให้เรานำแน่ใหญ่เจมกันนะ
อีมุก อีมุกให้ว่าเศร้านะอย่าเพิ่งคือเฮ็ดหยังเฮ็ดซ่าแต่เบิ่งมันแห้งแล้งสิมีปลาอยู่บ่มันว่า
นี่ยายหมกฟังอ่ะเด้อยายหมกแล้วเว้าพื้นใจยายหมก
โอ๊ย มึงเชื่อกูโลดนะเจ้าของว่า
นี่ นี่
ได้อยู่ได้อยู่เจ้าของ
ปีนั้นอีโพเราเห็น
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้
ได้บอกได้นั่นก็พอ
อ
แต่ว่าตรงฝนตกนี่บ่แม่นว่าสิว่าน้ำเดียว
ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขา
อืม
อู้
หอย
ในหัวเจ้าเจ้าคือสิมีหัวใจข่อยเนาะ
หอยอันนั้นเด้อ
ทางใต้ก็มีน้ำทางทางเหนือก็มีภูอู้
หอยคันนี่โยนไปบนแห้งๆพุ่นเด้ออย่าสิเอาลงบนนี่เด้อมันสิลง
คนทางนั้นก็ภูเขา
หอยคันโยนเข้าไปบนมัน
อุดมสมบูรณ์
มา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 เลือกปลาซิว
แห้ง
อูอูเขาอูน้ำอูป่าอู้
ก้อยก้อย
แล้วตอนนี้สิอู้จะหา
มีหดอูบุเนี่ย มีหดอูนอนนะวะ อืม
เพราะว่าจะอูป่า นี่อูนอน
ท่านเดี๋ยวว่าป่าเอาป่าความมันกัน
เอาปลาดุกออกเดี๋ยวสิเคลียร์นั่นน่ะนะหัวปลาดุกมันสิจิ้มเจ้าเห็นบ่คะหัวปูน่ะ
นะ
อืมทันทีจ้ะ
ผู้ใดแล้วจะสินอนให้
นั่น เอานี่ ตักป่าออก
โอ้ย
ไม่ใหญ่บุรีแล้วเหลือเก่ง
อ๋อมันมันบ่ได้มีขี้เหงื่อมันมาโมแห้ง
แต่ตัวนี้ขี้เหงื่อบ่ได้ปานใด
เออมือนั้นเราเหลือเก่งว่ามือนั้นเราลังเหลือปั๊บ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 โอ้ย
แต่ตัวนั้นขี้เหงื่อได้
เขามาเขามาเดือดใส่เรา
ไม่ไง
พี่น้องเอ้ยเงินบ่ทันได้
เถียงกันน่ะสิ
เถียงเถียงเอาขากิบ
เรียก เรียกเอาค่าค่าพาไปไอ้ถ่ายคลิป ยังบ่มี
สิซ้ำใหญ่อันนั้น
เดี๋ยวบ่มี
ค่าโต้แพงกว่าถ่ายคลิปอยู่
เว้า
ห่วยซองดีๆเลยนะสลิปบ่ได้ใส่ได้นี่
อืม
ห่วยเห็นของกูแล้วลง YouTube ปฏิว่า เขามาเบิ่งสองอีหน้าบอกหลายหนึ่งเขาเบิ่งหยังไว้เสร็จคือบ่ได้บอกบ่ได้จ่ายหยังมาเบิ่งของง่ายพุด
เอา คัดสิเว้าแน่นี่มาบักได้หลายก็ฟ้าวเปิดซะสนะ เนาะ
ปฏิว่าสองอีหน้าเห็นของดีปฏิว่า
เน่าว่าคนคนมาเบิ่งบักได้หลายหัว
เปิดซ้ายกับพ่อใด
เปิดซะสนะว่าอะไรยอดวิว
อันนั้นนะเขา
โอ้ปัจจุบันยอดวิวง่ายพุดอันยอดวิวง่ายสาวลาวไต่พุ่งพะโล้พังงะมันแต่แต่คนเหลือกปลาซิวนี่ดอกอาปากส่งอยู่
ยอดวิว ทั้งดุมดำคือรือเชียว
โอ้ยคือบ่มีตังค์
เอ๊ะสิไปมุดดินอยู่หมองได้แล้วกูก็ได้
เอาเอาไปน้ำประพาสนี่
บ่บ่บ่
บ่จะนำประพาสว่างัวออกละเอาโลด
นั่งเด้อ
ไปหาในนั้นพักนะ
พาสว่างัวออกแล้วนะ
อืม
นั่งนั่งรถนั่งนั่งรถเลือกซอยกันบ่แล้วแล้ว
งัวช่วยงัว
เฝ้า
นี่อีแม่แล้วก็แห้งห่วงอยู่นี่แล้วจะได้ของสดสดจังไดแหละ
เฝ้าเลือก เออเฝ้าเลือกเฝ้าเฮ็ดกิน
เวลาอู้ไปเพศ
กูเมื่อว่า
บ่ให้ใส่น้ำบ่ให้ใส่น้ำเด้อ
โอ้ยอย่าลืมอุทิศให้พ่อใหญ่อันนั้นเด้อ
เอา ให้ไม่ใหญ่ติ่งให้นั่นเนี่ยเออพ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่หน้าน่ะ
พ่อใหญ่หน้าแหละพ่อใหญ่เผาดีพ่อใหญ่ขาดีเขาเพิ่
ค่าทางเพิ่น
พ่อใหญ่เฝ้าลีก็บ่สู้มากินออกให้แน่ครับสุกไปอุดตู้
นยางพ่อใหญ่เพิ่นใกล้ดี
น้ำแห้งน้ำแห้งกูบ่ไหวแล้ว กูเฒ่าแล้ว
อู้ไปเพื่อไม่ใหญ่ติ่งให้เนี่ย
กูเฒ่าแล้วเมื่อกี้ยินกูบอกแย่นึงโยนลงอุดหูลีมึงว่าสิว่า
เอาค่ะ
เป็นมึงไงนะบ่มาเบิ่งเพิ่นสิว่า
เอาไปฝากพี่ไม่ใหญ่ติ่งนั่นเอา เย็น
เออ
ไปก็ค่ะมีแต่คนมีแต่ส่วนก็บ่ออกฤทธิ์พอดีมื้อวานนี่
คือป่าอิหยังว่าป่ากล้วย
ปวดได้ปวดอีก
สมมติว่าเฮ็ดปลาแดกนี่ที่เขาว่ามันเปื่อยแน่นี่สิว่า สิไม่ท้องเอาใส่น้ำนั่นนี่สิว่า
มันหยัง โอ้ยเอาออกเฮ้ยเอาออก
จะไปเอาไป
เอาไปให้เป็ด
ขี้เดียด เอาไปให้เป็ดขี้เดียด
อุ้ยขี้เดียดแล้วว่ะ
หน่อยหลาย
อืม
เอ้าข่อยก็
อ้าวสมมติว่าหัวมันเปื่อยมาเห็นนี่ก็สิว่าแม่ท้องมาว่าได้หั่นนะ
จะเสื้อบ่หน้าตาขอยแน่นี่ขอยบ่ได้กินก็ตายเด้อ
เห็นว่าหมวดนั้นลงเฟซปลาแดกไม่ใหญ่อันนั้นนะ ว่าเห็นหูแม่ท้อง
อีหยังเนาะบ่อ้อว่าเว้าผัวเราเฮ็ดปลาแดก ได้ป้ามาแล้วยัดลงหาอย่างเดียวใส่เกลือวู้แล้วว่าปลาดุกเนาะแล้วว่า <laughs> ปลาดุกก็บ่เสียขี้
โอ้มันยาวได้เว้ย
ยัดมัดโต
โทรศัพท์จะอยู่ใส่ขอสิอันนี้ เชื่อมเน็ตไหลสดอ่ะ
พุ่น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 อยู่
ผู้เลือกเลือกกับผู้ไปเฮ็ดกินกับไปเฮ็ด
ข่อยสิบ่มื้ออื่นเพิ่นบ่แล้วคันว่าแนวนี้มือเลือกแฮงบ่ถนัดปานใด
เดี๋ยวแม่ไปเอาในกระตายอยู่ข้างอันนั้น
แต่พออีนางว่าถือกระถือเด้อคอยขี้ข้านอยากเลือกเด้ออีนางมันว่าแม่นเพราะมันเด้นี่
สะ สากมานำแน่นางเอ้ย
คือปีนั้นคือมีแต่ มีแต่ปลาซิวเนาะพอเนาะบ่ค่อยได้เลือกปานใดเนาะพอเนาะ
ก็เลือกคือกันแล้วมันก็มี โตมีปลาซิวนี่เด้นี่กับปลาซิวเฮาเอามาปนกัน
น่ะมันแห้งแล้วมันมีขี้เหงื่อเนาะพอเนาะ
ตัวนั้นขี้เหงื่อหลายแต่น่ะ
เอาขี้เหงื่อรอบแรกในรอบต่อไปนี่สิบ่มีขี้เหงื่อปานใดติ
เดี๋ยวจะน้อยไปยามอีกได้หั่นอำพอได้เอามาเฮ็ดปลาแดกกว่า
ถือกอยู่หาขี้ขานแก่เอาเนาะนะ
อืม
ปลาดุกลงแล้วเนาะ
อืม
ที่จะถ่วงฮะเพราะว่าเขาขี้ขานแก่แล้วเขามัดดีล่ะ เขามัดก็บ่คือชาวบ้านพวก เสียเวลาแก่ประมาณสิบนาที <laughs> แล้วผู้ขี้รักกะขี้ขานแก่นะคือแค่มีดก็แหกเอาละ <laughs> มัดได้มัดดี
แต่เฮ็ดบ่นั้นก็บ้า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 ผู้ที่เต็มซะ ไปคอยเบิ่งอยู่หั่นมันมันเฮ็ดย้อนบ้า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 ผู้ที่เต็มซ้ำเบิด
เอ้ากระซ่างอีนี่ เฮ้ย
อืมมันบ่ตัดบ่ได้ดอก
ไม่ใช่โทรศัพท์เรา
อยู่ในกระตาข้างทางอันเด้ บอกนะ
น้ำเบิ่งนั่นแหละ เพราะว่ากูเอาผืนเขาบางอย่าง กูก็ลืมมามึงตั้งกล่องอยู่ บานนี้เนาะเขาสีเห็นของดีกู คนเฮาเฮ็ดกินอยู่ดีๆตั้งกล่องไว้ลืมได้บางเทื่อ เย็นบอกเขาเขาเบิ่งบอกก็หลายอย่างนั้นเราเฮ็ดกินแล้วลืม นั่งอาบฟังซางอยู่แต่เราลืมเมื่อเราตั้งใจกับบ่ฮู้นั่นล่ะ
ซอยกันเด้อพี่น้องซอยกันเด้อว่าจันบ่ได้แล้วนี่นะ
ได้มาแล้วก็ลำบากคนพานี่ผู้สิคนพา
ผู้นี้ก็มาสืบต่อ จากเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ไปเอางัวออกจากคอก เอาวัวเอาควายนะออกจากคอกนะ ก็ได้มาสืบต่อ
น้ำมันพุ่นบาน
อ่าอีปอยอีแม่ ตอนนี้ก็ปลาขาว
สิได้เอาอยู่ว่านะ สิได้เอามา